สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โดยเรื่องที่เราจะได้เรียนในวันนี้ก็คือการถามด้วย is this หรือ is that นะคะ โดยลักษณะของการถามและการตอบจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ สิ่งที่จะได้เรียนรู้ของวันนี้ก็คือการถามด้วยการใช้ is this หรือ is that นะคะ ด้วยการตอบ yes it is ใช่ หรือ no it isn't ก็คือไม่ใช่นะคะ โดยลักษณะสถานการณ์ต่างๆ คุณครูก็จะยกตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ เรื่องแรกที่คุณครูจะสอนก็คือการใช้ is this ก่อนนะคะ is this คืออะไร ใช้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนดูที่ภาพสุนัขตัวนี้ มือตอนนี้ชี้อยู่ใกล้ๆกับสุนัขใช่ไหมคะ ทีนี้ผู้ชายใส่แว่น ผมหยิกๆใส่แว่นเนาะ เขาก็เลยถามเด็กผู้หญิงผมแกะว่า Is this a dog? เอาใหม่นะคะ Is this a dog? หมายถึงนี่คือสุนัขใช่ไหม เด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่า Yes it is. Yes it is ก็คือใช่ นี่คือสุนัขเนาะอ่าถ้าถ้าจะตอบใช่ ก็คือใช้คำว่า yes it is นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวหนังสือสีแดงๆว่า this ตัวนี้หมายถึงคำว่านี่นะคะ นี่คือสุนัขใช่ไหม Is this a dog? Is this a dog? นี่คือสุนัขใช่ไหม Yes it is. Yes it is อ่าแปลว่าใช่นะคะ ต่อไปเลยค่ะสถานการณ์ที่สอง อ่ามือก็อยู่ใกล้เช่นเดียวกัน ใกล้ส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า this นะคะ โดยประโยคคำถามจะถามว่า Is it a buffalo? It is a buffalo. นักเรียนสามารถออกเสียงตามคุณครูได้นะคะ It is a buffalo. นี่คือควายใช่ไหม ใช่ควายไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า No it is not. No it is not ก็คือมันไม่ใช่วัว โอ้ โทษที มันไม่ใช่ควาย มันเป็นวัวนะคะ sorry นะคะ อ่ะ ทวนอีกครั้ง It is a buffalo. It is a buffalo ก็คือนี่คือควายใช่ไหมอ่า เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า No it isn't. No it is not. อ่า No it is not. หรือเราอาจจะใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็คือ No it isn't. No it isn't ก็คือเป็นการย่อคำว่า not นะคะ อ่า ย่อคำว่า not กลายเป็น no it isn't อ่ เราจะเห็น apostrophe ตัว n คำหลังคำว่า is มันจะมีตัว n ตัว apostrophe แล้วก็ตัว t ตามนะคะ ก็หมายความความหมายเหมือนกันเลยค่ะ ตอบว่ามันไม่ใช่ควายนะคะ แต่มันคือวัวเนาะ ต่อไปตัวอย่างที่สามเลยค่ะ ไก่ตัวนี้อ่ามือจะใกล้หรือไกล อ่า ใกล้เหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในการถาม it is อยู่เนาะ it it is อ่ะ อ่ะเด็กผู้ชายผู้ชายคนนี้ คนใส่แว่นก็เลยถามว่า it is a chicken. It is a chicken. หมายถึงอะไรคะ นี่คือไก่ใช่ไหม เด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่า Yes, it is. Yes, it is หมายถึงใช่นะคะ Yes, it is หมายถึงใช่ มันคือไก่นี่แหละเนาะ ต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่แล้ว อ่า มือก็ยังอยู่ใกล้เหมือนเดิม เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาเลยถามว่า Is this a cat? Is this a cat? อ่า นี่ใช่แมวใช่ไหม ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ใช่ เด็กผู้หญิงผมแกะก็เลยตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. อ่า ก็คือมันไม่ใช่แมว แต่มันคือลิงนะคะ มันคือลิงเนาะ อ่า เด็กผู้หญิงก็เลยตอบว่า no มันไม่ใช่เนาะ no ไม่ใช่ ต่อไปเลยค่ะ ทีนี้คุณครูจะมาสรุปการใช้การถามโดยใช้ it is อ่า แล้วก็ตามด้วยคำนามต่างๆ ก็คือคำศัพท์ต่างๆ อ่า ส่วนใหญ่การใช้ is this เนี่ย จะใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ ถามถึงสิ่งที่อยู่ใกล้ๆ อ่า แล้วก็ใช้ในการถามสิ่งที่เป็นสิ่งของเพียงอันเดียวนะคะ สิ่งของเพียงอันเดียวไม่ใช่หลายตัวเนาะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องการใช้ is that is that อ่า is that อ่า is that นี้จะใช้กับสิ่งของที่มันอยู่ไกลๆ แล้วเราอยากจะถามว่านั่นคืออะไร เราจะใช้คำว่า is that อ่ะยกตัวอย่างสถานการณ์ที่ผู้ชายคนนี้ถามเหมือนเดิมนะคะ Is that a car? Is that a car? นั่นคือรถใช่ไหม ใช่ไหมคะนักเรียน ใช่รถไหมคะ ใช่ Yes, it is. Yes, it is ก็คือใช่นะคะ yes อ่า yes ส่วนใหญ่ก็คือตอบว่าใช่นั่นเองเลยค่ะอ่าแต่ถ้าจะใช้ในการเขียนก็ต้องเขียนให้เต็มรูปแบบอ่า yes it is เนาะ ต่อไป เอ้ย อันนี้คืออะไรคะนักเรียน ผึ้งใช่ไหมคะ Is that a butterfly? Is that a butterfly? อ่า Is that a butterfly? หมายถึงนั่นคือผีเสื้อใช่ไหม ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ No, it isn't. No, it isn't. ก็คือมันไม่ใช่ มันคือผึ้งนะคะ It is a bee. อ่า มันไม่ใช่ผีเสื้อนะคะ แต่มันคือผึ้งนั่นเองเนาะ ต่อไปเลยค่ะ เอออันนี้ก็อยู่ไกลเหมือนกัน นั่นคืออะไรนะ Is that a mango? Is that a mango? มันคือมะม่วงใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ Yes, it is. Yes, it is ก็คือมันคือมะม่วงนะคะ มันคือมะม่วง ต่อเลยค่ะ อ่า ผู้ชายคนนี้ โอ้ เห็นภาพนี้ เอ้ย มันเหมือนผลไม้ชนิดไหนนะ เขาก็เลยถาม Is that a durian? Is that a durian? Is that a durian? นั่นคือทุเรียนใช่ไหม อ่า มันคือทุเรียนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่า No, it isn't. No, it isn't. มันไม่ใช่ทุเรียนนะคะ แต่มันคือขนุนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปสุดท้ายแล้ว การใช้ is that ในการถามคำถามก็คือจะใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลนะคะ สิ่งที่อยู่ไกลๆแล้วก็จะใช้คำว่า is that แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์นั้นๆนะคะอ่าโดยที่ก็จะใช้ในประโยคที่เป็นสิ่งของเพียงอันเดียวหรือสิ่งเดียวเท่านั้นนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็จะได้ทำการบ้านในหน้า ห้าสิบสาม ไปจนถึงอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เอ้ย เดี๋ยวเฉลยหน้า ห้าสิบสาม เลยแล้วกัน This is a cap อ่ะถอยแป๊บนึงเนาะอ่ะไม่ถอยละ ให้นักเรียนทำเองดีกว่า <laughs> เดี๋ยวครูจะมาเฉลยทีหลังในคลิปหน้านะคะอ่าให้นักเรียนจนทำจนถึงหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเฉลยแยกอีกคลิปหนึ่งเนาะอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ